ตัวใหญ่มาก ฝนตกแล้ว
ปิดแล้วเปิด
ไป
แล้วเปิดผมมาถ่ายอยู่ปิดแล้วเปิดทำไม
หาพระรามเก้า
เอา time-lapse ไหม
พอแล้ว
สวยนะ ฟ้าพระอาทิตย์ อุโมงค์ต้นไม้
โอ้ น้องวิวสวยมาก
ผมเพิ่งขี่แล้วก็เอาแว่นวางเอาไว้ ดูลาย
ใครหิวบ้าง
ความหิว
นะครับ
ครับ
ขอข้าวเหนียวหน่อยครับ
เชิญครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ว้าว ข้าวเหนียวนี้จะไม่มีคนกินงั้นต้องจองก่อนเลยนะกัน
เอาเนื้อไหม
No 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 กินข้าวเหนียวเหนียวเหนียวอย่างเดียว
ทำไมหนู กินข้าวเหนียวเปล่าก่อนนะ เออ
เอาข้าวเหนียวออกให้หน่อยครับ
อืม อร่อย
เอาเช็ดมือยัง
อู้ อร่อย
เออจริงเราซื้อเนื้อไปฝาก ซื้อมาเยอะไหม
จะฝากใคร
ไปฝากที่บ้าน
ฝากใคร บ้านเธอไม่กินเนื้อ
อ่ะ
เอาเนาะ
จะได้ดูพระอาทิตย์ตกไหมเนี่ย นมอยู่ไหนครับลูก
วางไว้
อ๋อ กิน
อะไรนะครับ
ถามว่านมอยู่ไหนว่าจะให้กินสักกล่อง
กินนมหมีมัมก็ได้นะ อือฮะ
No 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 no.
ไม่ใช่พูดเปิดเครื่อง
ไม่ ตั้งเวลาไว้อะถ้าเปิดเครื่องเกินห้านาทีมันจะดับ หรือไม่ดับ
อ้าว ไม่ดับ
แปดสิบครับ
นั่งเดียว นิด
นั่งคนเดียว
สบายนะ
เอานี่ก๊อกนี้ก๊อกนี้ แย่งกันไหม
ตายใต้น้ำอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ถ่าย มองไม่เห็นนะตอนมืด
ความใหญ่ของมัน
โอ้ ตัวใหญ่มาก
จับชัด ใหญ่มากมาก
โอ้โห
ป้ามันจะมันโผล่ตรงนี้
จะไปโผล่ทางนู้นเหรอ
ใช่ มาแล้ว
โอ้โผล่มาแล้ว ไม่ใช่ตัวเล็ก
มันจะไปท้ากับคนอื่นเหรอไปท้าชนกับคนอื่น ชนกับทุกคน
ไหนตัวไหนตัวใหญ่ตัวไหน โอ้ใหญ่จริง มันนิ่งเลยอ่ะ
ใหญ่กว่าตัวสีขาวอีกอะ
เหรอ
ไปดูดิ เฮ้ยเหมือนเหมือนมีรองเท้าคนลงไปเลย
โอ้
ใจชีพ
ใหญ่มาก
ถ้าจับมาแล้วถ้าถ้ามีถ้ามันออกไปไปนอกเอาถ้าถ้ามันออกไปเป็น เป็น ในในทะเลอ่ะแล้วคนแล้วปลาแล้วคนคนจับแล้วคน จับได้อ่ะเอามากินแบบเอาเลยอร่อยเลยอ่ะ ใหญ่มาก
ไปกันเถอะเดินทางต่อ
ตามมาแล้วเหรอ อี ว่าฝน
อ้าว ฝนตกอีกแล้ว
มา
ฝนตกแล้ว
แล้
ฝนตกแล้ว
ว
แม่น้องเอเฮสองหมดเลย
เอามัม
อืม
น้ำทะลุ
อืม
เออแล้วน้ำทะลุก็มา
ถึงสุราษฎร์แล้ว เราต้องพูดใต้แล้วน้องก้าวไหนพูดใต้ดิ
สีไงปลา
จึงอยู่ลาดแล้ว พูดกลางไง
จริงละ
เอาขยับให้เสียบเร็วหน่อย
โอ
น่าจะมีเบาะตรงกลางสักเบาะนะ
้ น้องนี่ นี่เคดะเนี่ยมาถึงนี่แล้วมาเลเซียละมาเลเซียปุ๊บมาลากา นี่มัมเคยไปแล้วนะมาลากา มาจนถึงสิงคโปร์เลย
สิงคโปร์ What is this?
นี่เห็นไหมนี่ เอ สอง เอ สอง นี่
เฮ้ตอนนี้ก็
เอสอง นี่ดู
ดัวจริงๆ
นี่ เอ สอง มาจนถึง
สิงคโปร์
ยาโคบารู สิงคโปร์เห็นไหมล่ะ เอ สอง มาจนถึงสิงคโปร์เลย ใช่ไหม
มาเลเซียมาเลเซีย
อืม เดี๋ยววันหลังจะเปิดให้ดู เอ เอช ที่ไปประเทศ ลาวฮานอย
โชคดีนะ เข้าห้องน้ำเสร็จพอดี
อืม
ฝนตกเปียกเลยที่จริง คุณน้องนะ ไปกันเถอะ
ไป
ใกล้จะถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ
ถึงแล้วนะน้องก้าว ได้สิทำไมไม่ได้ ขอขวด สองสาม